Everybody fucking jump!
อ่ะโอเคนะ สวัสดี ก็ เดี๋ยวคลิปคลิปนี้เราก็ มาพูดคุยกันนะ พอดีมาส่งเด็กนักเรียนนะตอนเช้า อันนี้หน้าโรงเรียนพอดี เด็กก็จะเยอะๆนะ นะครับ ก็เดี๋ยวใน ในคลิปนี้เนี่ย เดี๋ยวจะมาลองถามดูนะ ถามดูกับ คนที่เข้ามาดูเนี่ย ทุกคนเลยนะ ช่วยคอมเมนต์หน่อยว่า แต่ในพื้นที่เนี่ย พื้นที่ไหนที่เขา รอข้ามถนนหรือว่าเขารอกลับรถเนี่ยนะ ปกติแล้วเนี่ยนะ ถ้าเป็นถ้าเป็นตัวผมขับเนี่ย หรือว่าเป็นคนส่วนใหญ่ที่เขาขับเนี่ย ถ้าเขาจะเลี้ยวขวาใช่ไหม สมมติว่าเราขับมาทางตรง ถ้าเราจะแยกเลี้ยวขวาเนี่ยนะ เราก็จะ ชิดเส้นเหลืองอยู่กลางถนนใช่ไหม แต่ว่าที่นี่อ่ะพื้นที่ที่ผมอยู่มันไม่ใช่แบบนั้นเว้ย คือมันจะเป็นแบบว่า ถ้าเขาจะเลี้ยวขวาใช่ป่ะ เขาจะชิดซ้ายแล้วเขาแล้วเขาก็จะจอดอยู่ฝั่งซ้ายอ่ะ แล้วเขาก็รอข้ามถนนทีเดียวสองเลนอ่ะ งงปะ คือผมคิดว่าไอ้การที่เราจะจอดรถจอดรถแบบชิดซ้ายแล้วเราค่อยรอข้ามถนนทีเดียวอ่ะ ผมว่าจริงๆแล้วอ่ะไม่อันตรายนะเว้ย ไม่อันตรายนะ แต่ถ้าอยากให้ปลอดภัยจริงๆอ่ะ บางคนเขากลัวว่าเออจอดรถอยู่กลางถนนแล้วกลัวรถมันจะเฉี่ยวจะชนจริงๆไม่ใช่เว้ย ถ้ารถยนต์หรือว่ารถอะไรที่เขามาทางตรง ถ้าเขาเห็นรถว่าคุณกำลังจะเลี้ยวเขาจะตีไฟเลี้ยวออกซ้ายให้นะเว้ย แต่ว่าที่นี่ไม่ นะ ที่นี่มันไม่เป็นอย่างนั้นว่ะ ที่นี่มันจะเป็นระบบแบบว่า ไอ้ ไอ้เหี้ย เดี๋ยวกู จะเลี้ยวขวาว่ะ กูต้องชิดซ้ายก่อนว่ะ แล้วคิดดูนะ ไอ้ช่วงที่ จังหวะที่ ที่ ที่คุณชิดซ้ายอ่ะ แล้วรถที่เขาวิ่งตามหลังมา เขาต้องเบี่ยงออกขวา เข้าใจไหม พอเขาต้องเบี่ยงออก ออกขวาเสร็จปุ๊บเนี่ย คือถ้าเป็นรถ รถยนต์อ่ะ เบี่ยงออกขวา คือมันเท่ากับว่า มึงจะต้องไปชนกับรถที่มันสวนเลนมานะเว้ย แต่ถ้าเป็นรถที่ รถมอไซค์อ่ะ ปกติถนนใหญ่อ่ะ ถนนในที่เป็นถนนสวนเลนนะ ถนนสายหลักอ่ะ พูดง่ายนะ ผมเจอหลายคันแล้ว ผมเองผมก็เกือบแบบชนแม่งเหมือนกันนะ ผมเองผมเกือบไปชนแม่งหลายรอบแล้ว แล้วก็ มันมีรถนะเว้ยรถมาทางซ้ายนะรถมาทางซ้าย รถมาทางซ้ายรถผมมาวิ่งมาทางซ้ายแล้วก็พอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย วิ่งมาเสร็จปุ๊บมาเจอรถที่แม่งจะรอเลี้ยวขวาอยู่ นะมาเจอรถที่แม่งจะรอเลี้ยวขวาอยู่แต่ไม่เสือกชิดซ้ายดีไอเวนนะ ผมก็เบรกไม่ทันออกขวาก็ออกไม่ได้เหี้ยเอ้ยออกไงวะรถขวาแม่งวิ่งมาไอสัตว์ อันนี้สรุปสุดท้ายเป็นไงเบรกเบรกไม่หัวทิ่มเลยไอ้สัตว์เอ้ยนะ <laughs> คือจริงๆแล้วเนี่ยคือถ้าคนที่แบบ ใช้วิธีเนี้ยรอข้ามถนนรอกลับรถผมว่าคุณเลิกใช้วิธีนี้เถอะคุณเลียดมาเลยคุณขับเหยียบเส้นเหลืองมาแบบนี้เข้าใจป่ะแล้วคุณชะลอความเร็วมาเรื่อยคุณไม่ต้องกลัวหรอกว่ารถข้างหลังมันจะทิ่มตูดมึงอ่ะ มันไม่ทิ่มหรอกนะ มันไม่ทิ่มตูดมึงหรอก คือสัญชาตญาณของคนที่เขาขับรถอ่ะถ้าเขารู้ว่ามีรถข้างหน้ากำลังจะเลี้ยวขวาหรือว่าเขากำลังจะเลี้ยวเข้าซอยอ่ะเขาจะเบี่ยงออกซ้ายให้เว้ยมันง่ายกว่าเข้าใจไหม มันง่ายกว่าที่เอ้ย กูต้องเบี่ยงออกขวา ในขณะที่มึงอ่ะอยู่ข้างซ้ายเพื่อรอเลี้ยวออกขวาเข้าใจปะเออใครงงปะหรือว่าผมลิ้นพันหรือว่าผมหลอนวะ <laughs> นะเดี๋ยวถ้าใครไม่เข้าใจอะไรยังไงเนี่ยถ้าใครไม่เข้าใจนะเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะนะขึ้นภาพให้ดูอ่ะภาพขึ้นมา อ่ะนั่นแหละครับก็คือภาพที่ขึ้นมานะฮะ ก็ใครดูก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยถ้าเจอสถานการณ์การขับรถแบบเนี้ยคนเลี้ยวถนนแบบเนี้ยคุณเจ็บหัวป่ะเออ ผมไม่ปวดหัวไอ้เหี้ย นะยังไงก็ในคลิปนี้ถ้า เผลอนะครับมี มีคำหยาบคายหลุดออกมาอะไรยังไงนะฮะถ้าเผลอมีคำหยาบคายหลุดออกมายังไงก็ขอกราบอภัยนะฮะเอาไว้ที่นี้ด้วยปกติแล้วผมก็ไม่ค่อยจะหยาบคายอะไรหรอกในคลิปนะแต่คลิปนี้ก็ไม่ไหวจริงนะไม่ไหวจริงนะไม่ไหวจะเคลียร์นะยังไงก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะฮะ ยังไงก็คลิปนี้นะฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยแล้วกันนะ เอาไว้เจอกันใหม่นะคลิปต่อไปนะคลิปนี้ผมไปแล้วไอ้สัตว์หมาขวางถนน นะ อ่ะไปแล้วครับ
Everybody fucking jump!